สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผมเย่สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆครับ การกลับมาของ ultraman กลับมาแล้วนะครับผมนี่เลยครับเพื่อนๆครับ กับงาน ultraman Luminous อ่านะครับเป็นชุดล่าสุดเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยครูมวลได้มาจากในกลุ่มนะครับ จากพี่พ่อค้าท่านหนึ่งที่ขายในราคาที่น่ารักมากๆ มากถึงมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นเป็นหน้าปก Facebook พี่เขาไว้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปสอบถามพี่ก็ดูว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับชุดนี้นะเพื่อนๆนะผมได้ตัวเป็นเป็นตัว โซฟี่นะครับผมเป็น ultraman zoffy นะครับแล้วก็เป็นตัว ultraman อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ultraman อะไร neos neos อะไรเนี่ยนะครับผมเป็นอุลตร้าไอ ultraman ยุค มันจะเป็นก้ำกึ่งระหว่างเฮเซกับโชวะใช่ไหมนะครับผมผมได้มาสองตัวนะครับผมพร้อมกับ ฐานที่เป็นไฟแล้วก็มีไอ้ที่มันเป็นพวกตึกพวกบ้านนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่างาน ultraman Luminous ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะสวยขนาดไหนเออเนาะ ผมก็ห่างหายจากงาน luminous นี่มาสักพักใหญ่มากๆแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาแกะตัวแรกกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเริ่มจากตัวฮอตฮิตเลยนะครับแล้วก็ตัวที่ผมรอคอยเลยนั่นก็คือ ultraman zoffy โอ้ยพี่ใหญ่มาแล้วขออนุญาตนะเพื่อนๆนะสักครู่นะครับ โอเคมาแล้วครับเพื่อนๆ เอาน้องออกมาจากถุงแล้วนะครับผมก็พี่เขาแพ็คมาอย่างดีนะครับ อ่าอันนี้เนี่ยเพื่อนๆผมได้มาเป็นมือหนึ่งนะจ๊ะได้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับสำหรับ ultraman zoffy นะครับผมนี่นะครับ ยังอยู่ในถุงยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะจ๊ะกับ ultraman zoffy สุดหล่ออันนี้ผมบอกให้พี่เขาช่วยเอ่อคัดหน้าหล่อๆมาให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าพี่เขาก็มีหลายตัวอยู่เนาะนะครับผมนี่ครับก็จะมีส่วนที่เป็น part ตัวนะครับหัวแล้วก็อีก part หนึ่งก็จะเป็นพวกซิลิโคนนะครับขาตั้งกับตัวขาเขาแล้วก็แขนนะครับผม แล้วก็เป็นเมืองนะครับเป็นเมืองอันนี้นะครับเป็นบ้านนะครับเป็นบ้านบ้านสามหลังนะครับผมเป็นบ้านแฝดนะครับแล้วก็มีไฟอยู่ในนี้เลยนะครับผม อันนี้ผมได้มาในราคาดีมากๆนะครับผมอย่างโซฟี่ตัวนี้เนี่ยตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าในท้องตลาดนะครับราคาเท่าไหร่นะครับแต่ที่ได้ที่ที่ผมได้มาก็คือ ตัวละ สี่ร้อย นะครับผมตัวละ สี่ร้อย บาทนะครับ ไฟนะครับผมไฟนะครับกับบ้านอันนี้เนี่ยนะครับ อ่าพี่เขาให้ในราคาหกสิบบาทนะครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็สี่ร้อยหกสิบ อ่าผมซื้อ สองสาม ตัวไงนะครับพี่เขาก็เลยรวมส่งให้ผมด้วยโอ้โหตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ที่เป็นพ่อค้ามากๆนะครับที่ให้ราคาที่มิตรภาพมากๆเลยนะครับทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวอุลตร้าแมนตะกี้ได้พูดถึง ultraman neos มีออสอะไรเนี่ยนะครับผมนี่นะครับตัวนี้ นะครับเป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเป็นมือหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับอยู่ในซีลในถุงนะฮะแล้วก็อีกถุงหนึ่งก็เป็นส่วนที่เป็นแขนเนาะแล้วก็ส่วนที่เป็นซิลิโคนนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับผมซื้อบ้านที่เป็นลักษณะแบบนี้มานี่มันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นโกดังนะครับ ผมชอบอันเนี้ยมันสวยดีแล้วก็มันก็เป็น signature ของอุลตร้าแมนดีนะครับไอโกดัง ไอโกดังแฝดสามอันเนี่ยนะครับผมแล้วก็ไฟนะครับอันนี้เป็นมือหนึ่งนะฮะเหมือนกันครับราคาเท่ากันเลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็ไฟอีกหกสิบคือไฟกับนี้คือหกสิบบาทนะถุงในคือหกสิบบาทก็ก็ถือว่าราคาดีนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นใบปิดเนาะ นะครับใบปิดสำหรับงาน ultraman ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เนี่ยนะครับที่ผมไม่ได้ซื้อมาคงจะเป็น ultraman เซเว่นยี่สิบ นะครับ ultraman เซเว่นยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อมา คือผมมองว่าสองตัวนี้เกรงว่าในวันข้างหน้ามันจะหายากนะครับแล้วก็ราคานี้มันน่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับผมก็เลย จัดสองตัวนี้มาก่อนส่วน ultraman เซเว่นตัวนี้แล้วค่อยไปตามหาเอา นะครับผมก็เชื่อว่ามันก็น่ามันก็ไม่น่าหายากอะไรนะครับแล้วโดยส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ด้วยนะครับก็เลยเอาแค่ zoffy นะครับแล้วก็ ultraman neos เรียกเรียก neos แล้วกันเนาะนะครับมาละกันนะครับโอเคโอ้สวยงามมากๆนะครับราคาดีนะครับผมตัวละตัวละสี่ร้อยนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ลองทักพี่เข้าไปดูว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับพี่พ่อค้าคนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตนะครับเอาน้อง zoffy นะครับออกมาจากถุงแล้วก็ประกอบก่อนนะครับจะได้เอามาอวดเพื่อนๆว่าพอเอามาประกอบแล้วเนี่ยนะครับพอมาใส่ไฟแล้วเนี่ยมันจะหล่อขนาดไหนนะจ๊ะโอ้ยตื่นเต้นจังเลยเพื่อนๆไม่ได้เล่น ultraman Luminous มานานมากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ถือว่าเป็นการเปิดศักราชเลยนะนะครับในการกลับมารีวิว ultraman Luminous อีกครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาน้องออกมาก่อนเนาะสักครู่นะเพื่อนๆนะ ปิ๊งปิ๊ง มาแล้วครับเพื่อนๆอือหื กับงาน ultraman Luminous นะครับผมกับ character นะครับพี่ใหญ่ของเรานะครับผม ultraman zoffy นะครับผมโอ้โห โอ้โหผม รอเขามายาวนานมากๆนะครับผมตัวนี้กว่ามันจะมาได้นะครับนานเหลือเกิน <laughs> นะครับผมแต่ก็คุ้มค่ากับการรอคอยครับเพื่อนๆครับนะครับที่ได้มานี่ก็ได้ในราคาที่น่ารักเลยนะครับผมน่ารักมากๆเลยเพราะว่าโซฟี่เนี่ยนะครับตัวเก่าเนี่ยที่ทำออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นโซฟี่ท่าตั้งรับที่เราพูดกันเนี่ยนะครับตัวนั้นผมว่าตอนนี้ราคาก็ยังคงไม่ลงหรอกมั้งนะครับก็ยังคงอยู่ในประมาณพันกว่าเกือบ สองพัน อยู่ดีเนาะนะครับผมแต่มาเก็บตัวนี้ดีกว่าครับเพื่อนๆครับเพราะตัวนี้เนี่ยนะครับผมสีใหม่อ่านะครับผมท่าใหม่นะครับก็คือเป็นโซฟี่ท่าปล่อยแสงของเขานะครับ ตัวนี้มันจะมีความเหมือนกับเจ้างานของ ultraman Solid ใช่ไหมเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าโซลิดนี่ก็ทำท่านี้ออกมาเลยเหมือนกันเนาะนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกครับ ultraman โชวะพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆเก็บไว้เถอะนะครับผมมันสวยนะครับผม character ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ งานของ Luminous เนี่ยนะครับเขาทำออกมาให้เราไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับโอ้โหสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะขออนุญาตพูดถึง detail นิดนึงนะครับสวยงามนะครับตามท้องเรื่องรูปแบบของงานของ Luminous นั่นแหละนะครับผมตัวตัวตัวสีที่เป็นส่วนที่เป็นเงินนะครับก็จะเป็นสีเงินสวยงามนะครับมันจะมีความแตกต่างจากเมื่อครั้งที่แล้วเลยนะครับครั้งที่แล้วมันจะไม่ เงินแบบนี้นะครับมันจะออกแนวเทาด้านเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าเป็นตัวยอดฮิตเนาะเป็นท่วงท่าที่เรานั้นยอดฮิตเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่ามันก็สวยนะนะครับผม สวยมากๆเลยแหละนะครับกับท่าปล่อยแสงของเขานะครับเราก็เอามาจัดท่าเล่นกับพวกบรรดาพี่น้องอุลตร้าเนาะที่ทำท่าปล่อยแสงที่ออกมากันหมดแล้วเนาะ ออกมาครบทุกตัวแล้วนะครับยกเว้นโซฟี่เนี่ยโซฟี่เพิ่งออกมานะครับเออนะครับผมโอ้สุดยอดเลยสำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบตัวงานโซลิดมาให้ดูนะครับมันมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะเพื่อนๆนะนี่ นะครับผมอันนี้เป็นงานของงานโซลิดนะ นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมีความคล้ายเคียงแล้วก็ เหมือนกันมากๆนะครับคือท่าเดียวกันแหละนะครับแต่เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราดูจากในกล้องนะครับจะสังเกตดีๆนะครับว่าโซลิดนะครับมันจะตัวบางกว่านะครับคือมันจะผอมกว่านั่นเองนะครับแต่ส่วนไอ้ Luminous เนี่ยจะอ้วนกว่านะครับผมอืมนะครับผมแล้วก็ตรงหน้าก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะดูให้ดีนะเพื่อนๆนะนะครับผมจะสังเกตว่างานของโซลิดเนี่ยมันจะคมกว่านะครับผมแต่ว่า Luminous มันเปิดไฟได้ไงนะครับแล้วก็ตัวอ้วนกว่าโตกว่าแต่เพื่อนๆดูที่มันชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นส่วนที่เป็นหน้าท้องเห็นไหมครับหน้าท้องเนี่ยเห็นไหมครับหน้าท้องเนี่ยมันจะมีรอยย่นที่มันต่างกันเห็นไหมแล้วก็ตรงต้นขาด้วยนะครับแล้วก็การวางขาอะไรพวกนี้นะครับจะมีความแตกต่างกัน นะครับจริงๆตัวนี้มันก็น่าจะเป็นตัวเดียวกับไอตัวที่เป็นยอดฮิตของเขาแหละของโซฟี่แหละครับแต่แค่ว่ามันเปลี่ยนมือหรือเปล่านะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะนะครับผมเออโอ้แต่สวยงามนะครับผมได้ในราคาที่น่ารักเลยนะครับผมก็เชียร์เพื่อนๆนะสำหรับงาน ultraman Luminous ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเจอในราคาดีนะครับผมแนะนำให้สอยนะกับโซฟี่นะก่อนที่มันจะแพงไปกว่านี้นะครับผมไม่รู้ว่าในวันข้างหน้ามันจะแพงไปกว่านี้หรือเปล่าแต่ก็กลัวๆไว้ว่า อ่าในวันข้างหน้าเนี่ยนะครับห้าร้อยจะเอาไม่อยู่หรือเปล่าสำหรับโซฟี่นะนะครับผมกลัวอยู่แต่นี่ผมโชคดีไงผมได้จากของร้านพี่เขานะครับได้ในราคาที่น่ารักมากๆนะก็คือสี่ร้อยโอ้โหราคานี้ผมคิดว่าน่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับสี่ร้อยถ้วนนะเพื่อนๆนะบอกไว้ก่อนนะนะครับราคาดีจริงๆนะครับแล้วก็เวลาเปิดไฟเนี่ยสวยงามนะครับ ตานี่นะครับเหลืองอ้อยดีจังเลยนะครับผมสวยงามนะครับแล้วก็ ไอ้ส่วนที่เป็นตึกที่มาพร้อมกับชุดโซฟี่เนี่ยนะครับผมเลือกชุดนี้มานะครับผมยังไม่เคยมีตึกแบบนี้เลยนะครับก็เลยแบบเออเอาอันนี้มาดีกว่าสวยดีนะครับเขาให้เลือกด้วยนะสำหรับร้านพี่คนนี้นะครับโอ้ดีจังเลยนะครับผมเนี่ยวางเล่นแบบนี้เพื่อนเห็นไหมเล่นกับไดโอแบบนี้โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ นะครับผมพวก ultraman พวกนี้มันต้องเล่นกับพวกไดโอนะครับผมเล่นไดโอแบบนี้นะจัดไฟจัดแสงสักนิดนึงนะเพื่อนๆนะให้เข้าธีมเข้า เนื้อเรื่องของเขานะที่เขามาช่วยน้องๆนะครับมาช่วยบรรดา น้องๆและหลานทั้งหลายนะครับโอ้โหเจ๋วไปเลยนะครับโซฟี่กระสอบทรายของเรานะครับผมเออผมดีใจนะที่ได้เขาในราคานี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่รอมานานมากเพราะว่าผมก็ครบและสำหรับหกอุลต้านะครับหกพี่น้องอุลต้านะครับที่เป็น luminous เอ้ยน่าจะเป็นเจ็ดสิถ้านับเลโอด้วยนะครับผมมีครบแล้วนะครับเพราะผมผมก็รอโซฟี่เนี่ยมานานมากนะครับเพราะว่าตัวแรกผมซื้อไม่ไหวนะครับราคามันแรงจริงๆแล้วก็ส่วนมากจะเป็นมือสองด้วยเนาะนะครับผมอือโอเคโอ้ยสวยตัวนี้สวยงามมากๆนะครับคุณมวลพูดไม่หยุดเลยนะเพราะว่าดีใจแล้วก็ happy มากๆนะครับผมนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับว่าเจ้า ultraman neos จะเป็นยังไงเนาะโอเค โซฟี่ไปเลยลูก ชวด อ้าวมาแล้วครับเพื่อนๆ กับ ultraman neos เรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> นะครับผมก็เป็น ultraman อีกหนึ่งตัวที่พอเจอตัวจริงแล้วเฮ้ยสวยว่ะนะครับผมเฮ้ยตอนแรกผมบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนว่าขอสารภาพด้วยว่าตอนแรกผมว่าจะไม่เอามานะเพราะผมรู้สึกว่ามัน มันคือ ultraman หนึ่งย้อมอะนะครับผมก็เลยแบบอืมจะเอามาดีไหมวะแล้วก็โดยส่วนตัวเองก็ ผมไม่เคยดูหนังของเขาเลยนะครับรู้สึกว่าเขาจะไม่มีเขามีซีรีส์หรือเปล่าอันนี้ผมจำไม่ได้แต่ผมไม่เคยดูของเขาเลยนะครับแต่ผมรู้ว่ามันมาคู่กับ ultraman เซเว่นผมรู้แค่นี้นะครับแล้วก็เขามาโผล่ใน ultraman ไฟของเซโร่ ช่วงหลังๆมาก็เออก็รู้ว่าเป็น ultraman ตัวเนี้ยแต่ก็ขนาดชื่อผมยังผมยังไม่ชัวร์เลยว่ามันชื่อนี้หรือเปล่า <laughs> นะครับผมเออแต่พอมาเห็นตัวจริงเฮ้ยก็สวยดีนะครับผมเนี่ยเพื่อนๆมันก็สวยดีนะนะครับผมเนี่ยเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับผมพอมาเห็นตัวจริงก็เออเออเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า แจ๋วอยู่นะครับแล้วก็งานปั้นงานตัวนี้นะครับก็ปั้นดีนะเพื่อนๆนะนะครับผมผมชอบไปพวกแบบ รอยยับรอยย่นเขาจังเลยนะครับเออเขาปั้นออกมาได้ feel ชุดยางอ่ะนะครับอืมชอบชอบนะครับผม ultraman Luminous ได้มาดีตรงนี้นะครับผมชอบงานปั้นจังเลยพวกงาน sculpture งานปั้นเขานะครับ มันปั้นออกมาแล้วมันได้ feel ultraman แบบ ชุดยางในที่เป็นเล่นซีรีส์นะครับผมชอบตรงนี้โดยเฉพาะนะเพื่อนๆนะที่ผมสังเกตมาสักพักใหญ่แล้วก็คือแถวดวงตาเนี่ยนะครับ แถวดวงตา ultraman ทุกตัวเนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ยนะครับมันจะดูเหมือนกับเป็น ผลึกนะครับผลึกคล้ายๆพวกเป็นเพชรเป็นอะไรพวกนี้เฮ้ยสวยนะ นะครับผมผมมองว่าตรงนี้สำคัญมากนะเพราะว่า ultraman จริงๆเนี่ยนะครับในชุดแสดงจริงๆเนี่ยเขาก็ ตรงดวงตามันมันไม่ได้โค้งกลมนะครับมันจะเป็นแบบว่า เป็น texture คล้ายๆกับเป็นเพชรเป็นอะไรพวกนี้ฮะเออตัวนี้สวยเพื่อนๆเขาท่าดีเหมือนกันนะครับผมเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับผมอ่า ultraman ตัวนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะแบบอืมไม่ค่อยอะไรกับเขาเลยนะครับเพราะว่ามันคือความผสมผสานระหว่าง ultraman หนึ่งใช่ไหม แล้วก็มี Color Timer บนหัวด้วยแบบ ultraman เซเว่นก็เลยงงงๆเยอะมันยังไงกันแน่วะอะไรเงี้ยแต่ลวดลายเนี่ยมาเป็น ultraman หนึ่ง ultraman แจ็คเลยนะครับผมเออนะครับก็เลยอืมยังไงก็ไม่รู้เว้ยนะครับเออแต่พอออกมาเป็น luminous ก็เอาตัวนี้มาดีกว่าก็กลัวว่าในวันข้างหน้าอาจจะราคาขึ้นหรือเปล่านะครับผมกลัวจะแพงกว่านี้ก็เลยซื้อมาก่อนดีกว่านะครับผมเออนะครับก็เลยแบบจัดมาก่อนนะครับส่วน ultraman เซเว่นที่บอกนะครับเราค่อยไปตามหาเอานะครับมันไม่น่าหายากแล้วก็ผมก็ไปบอกกับพี่เขาไว้แล้วด้วยว่าเก็บไว้ผมสักตัวนะครับกับ ultraman เซเว่นยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ <laughs> ในราคานั้นนะครับพี่นะครับผมก็ไปอ้อนพี่เขาไว้แล้วนะครับผมอืมโอ้ตัวนี้ก็สวยงามนะเพื่อนๆนะดูในภาพรวมนะครับชุดเชิ้ตนะครับในการปั้นเนี่ยโหก็ทำเหมือนดีเนาะก็ปั้นเหมือนดีจังเลยเหมือนชุดคนใส่เลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ตรงส่วนที่เป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงหัวไหล่นะเพื่อนๆนะครับตรงหัวไหล่เนี่ยมันจะดูมีความฟูๆนะครับ มันจะดูเป็นฟูๆดูบวมๆอ่ะนะครับก็เหมือนกับ ultraman หนึ่งไงในเวอร์ชั่น Type C ปะที่ตรงหัวไหล่จะอวบๆนิดนึงนะครับเนี่ยมันจะมี feel ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็ เฮ้ยผมชอบรอยย่นเขามากเลยว่ะแถวเนี่ยแถวหัวไหล่แถวตรงหน้าท้องเนี่ยนะครับมันทำให้รู้สึกว่าชุดเนี่ยมันงอมันย่นมันยับมันแบบเออ นี่ดิมันต้องแบบนี้ดินะครับผมแบบเนี้ยเวลาเอาไปถ่ายภาพถ่ายรูปมันจะได้ดูเหมือนกับเป็นของจริงหน่อยนะครับผมมันจะออกเป็นแนว feel งานพวกงานครับ ยังไงพวกงานเขาเรียกอะไรนะ ซี ซี พี ใช่ไหมพวกอ่า เอ็กพัทอะไรพวกนี้ที่เขาปั้น ultraman นะเออนะครับเวลาจับเอามาถ่ายภาพเนี่ยมันมันดีเหมือนกันนะนะครับผมงานพวกนั้นนะครับแจ๋วเลยนะครับซึ่งงานชุดนี้นะครับปั้นออกมาได้ดีนะครับผมงานปั้นได้ดีทุกชุดสำหรับงาน luminous นะครับ เสียดายเพราะมันมีพวกชุดอะไรนะ ชุด limited ชุดอะไรพวกนั้นนะไอ้พวกนั้นมันโอ้ยราคาก็แพงซะเหลือเกินนะครับไอ้พวกชุดพวกนี้ก็ราคาเดือดมากนะครับซื้อกันไม่ไหวเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ต้องก็เลยต้องมาเก็บงานแบบนี้ดีกว่านะครับสบายใจราคาสบายกระเป๋า <laughs> นะครับแล้วก็ detail สวยด้วยนะจ๊ะนะครับผมแล้วก็สำหรับผมแค่นี้ผมก็ ฟินละแค่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะฟินขนาดไหนแล้วสำหรับงาน ultraman นะจ๊ะโอ้ยอยากจะเอา ultraman พวกนี้เนี่ยย้อน time machine กลับไปให้กับไอ้ครูมวล ยุคสมัยเป็นเด็กได้เล่นจังเลยนะครับผม <laughs> ครูมวลคนนั้นคงจะฟินน่าดูนะครับผมอืมก็ตอบสนอง need นะครับพวกเด็กมีปมกันไปนะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูมวลก็จะมาป้ายยาเพื่อนๆประมาณนี้ <laughs> เผื่อใครสนใจนะครับก็ลองทักพี่เข้าไปแล้วไม่ก็ถ้าเจอในกลุ่มในถ้าใครเจอในกลุ่มนะครับหรือว่าเจอตามคลองถมราคาดีๆนะครับก็แนะนำให้สอยไว้นะครับสำหรับสองตัวนี้ยิ่งถ้าเป็นมือหนึ่งราคาไม่ถึงห้าร้อยยิ่งดีเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังได้อยู่หรือเปล่านะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ครูมวลก็จะมาอวดของประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูกันว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย แวบ เออเพื่อนๆ พอหลังจากที่ผม นะครับถ่าย insert นะครับจับมันถ่ายภาพไปหลายมุมนะครับแล้วก็เอามาปิดไฟนะครับเปิด ปิดไฟด้านนอกนะครับแล้วก็เปิดไฟที่ตัวของ ultraman zoffy เนี่ยนะครับเออมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโซฟี่ตัวนี้นี่มันมันมองได้หลายมุมมากๆนะเพื่อนๆนะนะครับผมผม ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับลองจินตนาการตามผมว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยมันมันจะมีหนังสือการ์ตูนเนาะที่เป็นเกี่ยวกับ ultraman แล้วเราจะเห็นว่ามันจะมี ultraman zoffy ที่เป็นรูปแบบที่แบบ เป็นตาเหลืองๆอ่ะตาเหลืองๆเข้มๆอ่ะ เพื่อนๆพอจะนึกภาพออกปะนะครับผมหรือว่าเป็นโซฟี่ที่มาปรากฏตัวในช่วงที่เป็นแบบพวก ultraman อ่า ultraman เอ ultraman ทาโร่อะไรพวกเนี้ยนะครับที่เขาจะไม่ได้เป็นแบบตาสีขาวเนี่ยเป็นตาสีเหลืองๆแอ๊บๆใช่ไหมแล้วก็หน้าอกมันจะแบนๆแฟบๆหน่อย นะครับทำให้ทำให้รู้สึกแบบเออเฮ้ยมันคือโซฟี่ตัวนั้นเลยนะครับเออเฮ้ยตัวนี้แม่งเป็นอะไรที่โคตรตอบโจทย์ผมเลยนะครับชอบว่ะนะครับอันนี้คือ ขอมา พูดอีกสักนิดนึงหลังจากที่ว่าได้พูดอ่าก็รีวิวไปแล้วนะครับแบบเออพอมานึกได้ว่าเออเฮ้ย feel โซฟี่ตัวนี้โคตรดีเลยอะสวยชอบชอบชอบนะครับผมโอ้ยเชียร์เชียร์เพื่อนๆนะครับใครสนใจนะครับไปหาซื้อกันไว้เพื่อนๆนะครับกับโซฟี่ตัวนี้นะมันมันได้ feel ultraman zoffy โบราณดีจังเลยนะครับแต่มันจะไม่เหมือนโซฟี่ในยุคสมัยใหม่นะที่เป็นชุดใหม่นะครับไม่มันไม่มันไม่ใช่เลย จะเป็นรูปแบบโซฟี่แบบโบราณเก่าแก่เลยค่ำคึกเลยตัวนี้แบบโอ้โหสุดยอดเข้า feel มากๆทำให้นึกถึงวัยเด็กแบบสุดๆไปเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ